คือมาค่ายนี่ทีไรเนี่ยคุยสนุกทุกรอบต้องคุยกับคนนี้ผู้ใหญ่ไพโรจน์ผันโพสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ
ค่ายศิษย์สารวัตรเสือนะครับมาเช็คฟิต 3ขุนพลเลยวันที่6คนหนึ่งวันที่7 2 คนเอาวันที่6ก่อนก็ได้พี่วันที่ 6หายไปกี่ปี
สวัสดีครับ วันที่ 6 คนหนึ่งวันที่ 7 2 คน วันที่ 6 ใช่ ก็คือตอนนี้หายไป2 ปีอ่อนๆก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือ
ก้องศึก ศิษย์สารวัตรเสือนะครับแชมป์กี่เส้นพี่4เส้น
ครับ ใช่
ลุมพินีแล้วก็ประเทศไทยหายไปไหนมาครับ
ก็คือจริง ๆ วันนั้นชกที่ช่อง 7แล้วก็มันเหมือนมีอาการอ่อนแรงเหมือนของกล้ามเนื้ออะไรประมาณนี้แต่เราตรงนั้นมันย้อนไม่ได้แล้ว
ครับ
ก็คือเรามาว่ากันสดๆตอนนี้ดีกว่าตอนนี้ลองมาลองเช็คดูก็ตอนนี้นักมวยก็ใกล้จะใกล้ก็คือใกล้เหมือนปกติแล้วไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ย ตอนนี้ใหม่ ๆ ก็ขึ้นมาใหม่ ร่างกายก็ดูเหมือนจะดีขึ้นดีขึ้น แต่อยากจะลองวันที่ 6 ดูว่าจะเป็นยังไง ก็ต้องดูลดน้ำหนักดูก่อนว่าจะเป็นไง
พี่ไพโรจน์หันเข้าหากล้องนิดนึง <laughs> ไม่คือโอ้แต่ก็หายไป2 ปีกว่าเลยนะพี่นะ
2 ปีกว่าเด็กก็มีการเล่นกีฬาออกกำลังกายอยู่แล้วครับเขาก็ไม่ได้ว่าไปกินเหล้าสูบบุหรี่อบายมุขอะไรก็คือเขาพร้อมที่จะชกมวยอยู่ตลอดเวลาแต่ร่างกายเขาไม่ได้
อ๋อแล้วก็กลับมาเข้าค่ายประมาณเดือนกว่าๆได้ไหม
ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งตอนนี้ก็ไม่ฉุแล้ว
ก็ตอนนี้ถามว่าใช้ได้ไหมตามมาตรฐานของสารวัตรเสือ ตอนนี้ก็น่าจะได้อยู่ประมาณสัก 30% 40% 30%
เฮ้ย เยอะกว่านั้นบ้างพี่
ไม่ได้ครับไม่ได้ เพราะว่าเราจะดูระบบการหายใจ
ต้องดีกว่านี้เหรอ อ่าฮะ
ดูระบบการหายใจแล้วก็เตะเป้าว่าเตะแล้วเป็นไงบ้างหายเร็วไหมเหนื่อยเร็วไหมเหนื่อยเยอะไหมล้าไหมอะไรเพลียไหมอะไรเงี้ย
แล้วจะทันไหมเนี่ยวันที่6พฤศจิกาเนี่ย
วันที่ 6 ก็เขาก็คงไม่เต็มร้อยเหมือนกันแหละเพราะนักมวยก็หยุดทั้งคู่
อ่า
เพราะฉะนั้นก็คือเราเบียดได้ แต่ถ้าเขาต่อยอยู่เมื่อก่อนปุ๊บต่อยอยู่ตลอดต่อยมาต่อเนื่อง เราชกไม่ได้แน่นอน แต่เราหวังว่าจะใกล้เคียงกัน แต่คือ 30-40 ของสารวัตรเสือเนี่ยใช้ได้ถ้าบอก
อ่า
100% เนี่ยหาตัวชกยากกันแล้วกัน
ถ้า30-40นี่คือเอาอะ
ใช้ได้
ก็ออกไปก็ไม่อายใครอะ
ไม่อายใครแน่นอนเพราะ
ไม่ให้เสียชื่อแน่นอน
ไม่เสียแน่นอนครับเพราะมัน
เจอกับใครพี่วันที่6
เจอกับอะไรไม่รู้ละ ฟ้านำชัยใช่ก็ไม่เคยดูมวยเขาเหมือนกัน
ฟ้านำชัย ตัวสูงๆเหมือนกัน
ใช่ครับ
มีแข้งมีฝีมือ
ใช่
แต่ก็ยังไม่ได้ดูอะไรมากเอาของเราให้ดีสภาพร่างกายให้ดีก่อน
ใช่ ตอนนี้คือต้องการทำนักมวยให้มันใกล้เคียงแล้วก็ไปชกได้เลย เพราะว่าเรื่องฝีมือเรื่องสมองมวยอะไรปุ๊บเราไม่ห่วงนักมวยเราอยู่แล้ว เพราะ
เดี๋ยวหน้างานก็ว่ากันอีกทีได้
ใช่เดี๋ยวแก้กลางอากาศเอาแก้บนเวทีเอา มั่นใจในตัวนักมวยอยู่แล้ว
ทำอะไรกับน้องบ้างบำรุงยังไงซ้อมอะไรบ้างพี่
คือจริง ๆ ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเยอะครับ
หนักไหมหนักไหม
ก็คือปล่อยให้วิ่งแล้วก็เตะเป้า แล้วก็มีเสริมด้วยโปรตีนนิดหน่อย
อ่าฮะอ่าฮะ
โปรตีนนิดหน่อยเพราะว่าก็ไม่กล้าให้กินเยอะเดี๋ยวมันจะขับไม่ได้
เตะเป้าเยอะไหมพี่
เตะเป้าตอนนี้ก็อยู่ประมาณ3 ยก
อ่าฮะอ่าฮะ
3 ยกก็มีปั้มกันกับคมเพชรกับเทรนเนอร์
อ่า
ก็ขอให้มั่นใจเรากันแล้วกัน ถ้าออกไปช่วงนี้คือ ดูแล้วสบายใจแน่นอน
เทรนเนอร์ ที่ผมมาครั้งที่แล้วกับมาครั้งนี้คนละคนแล้วอะ
ใช่ตอนนี้ได้เทรนเนอร์ใหม่มา
ใช่อะพี่
ก็คือชื่อนักมวย <laughs> ยอดพยัคฆ์เลยอะไร
ยอดพยัคฆ์12พี่น้องไหมพี่12พี่น้อง
ใช่
ก่อนหน้านี้อยู่ค่ายอะไรพี่ช5พยัคฆ์ช5พยัคฆ์
ก็ ใช่ ก็ถือว่า
ก็ได้มือดีมาอีกคนนึง
ใช่ใช่ จริงๆเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆของเราอ่ะ
ครับ
ก็คือตอนนี้ก็อยู่ในช่วงทดลองงานถ้าทุกอย่างผลงานเข้าตาหรือว่าผลงานเป็นที่น่าพอใจของระดับผู้บริหารแล้วหรือว่า FC แล้วเราก็ จะสารงานกันต่อแต่ถ้ามาดูแล้วมาทำระยะประมาณสักปีหนึ่งให้หลังปุ๊บ FC บอกว่าไม่มั่นใจก็คืออยากจะเปลี่ยนใหม่แล้วก็เปลี่ยนไปตามสไตล์ของเราอยู่แล้วก็คือ
จริงๆนะไม่ใช่ว่าแค่
มันทำอะไรแล้วต้องเอาจริงไงฮะทำอะไรก็ต้องเอาจริงเพราะว่าของเราจะไม่ให้มีตำหนิเลย ไม่ต้องกลัวว่าสารวัตรเสือจะมีอย่างงู้นอย่างนี้ไม่มีสารวัตรเสือนี่ทำมวยเพื่อเป็นกีฬาทำกีฬาให้เป็นกีฬาขอให้ทุกคนไปดูมวยอย่างสบายใจได้รักไหนชอบไหนตามสบายไม่มีอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง
พี่ เอานักมวยปล้ำที่อื่นบ้างไหม
ก็ปั้มก็จะปั้มกับสองพี่น้อง ก็อยู่ประมาณนี้เพราะว่า
อ๋อ เพราะที่ค่ายพี่อ่ะคนที่แบบตัวปล้ำอ่ะจะมีไม่เยอะแต่ทำออกไปแข็งแรงทุกคน ก็เลยงงว่าเอ้ยเอาแล้วไปปล้ำกับใครมาเลย
ก็ ของเราคือจริงๆแล้วปุ๊บเนี่ยไปปั้มที่อื่น ยาก เพราะว่าถ้าตัวเท่ากันอะไรเงี้ยมันจะสู้พวกนี้ไม่ได้พวกนี้แข็งแรง
อืม ตัวใหญ่เหรอ
เพราะฉะนี้ก็คือถ้ามัน
อ๋อ
มีวิธีการซ้อมเอาให้แข็งแรงจนได้อะ
เออไม่จำเป็นต้องมีคู่ปล้ำเยอะก็ได้มีวิธีอื่นมีวิธีอื่น
มันมีวิธีครับ ไม่ต้อง มีก็ได้ครับไม่ต้องมีก็ได้ ก็คือเราก็เอาแข็งแรงจนได้อะ
เออ
มันก็มีกลยุทธ์มีเทคนิคของแต่ละค่ายว่าจะทำยังไงจะให้แข็งแรงที่สุดอะไรเงี้ยจริงๆนักมวยเนี่ยคือแข็งแรงอยู่แล้วก็รอแค่รายการขึ้นแค่นั้นเองเพราะว่าของเราก็คือจะรอโอกาสจะโอกาสมาปุ๊บพร้อมเลยโอกาสปุ๊บมาปุ๊บพร้อมเลยส่วนมากเราจะทำมวยเนี่ยเราจะไม่ให้โปรโมเตอร์เสียใจแน่นอนก็คือรายการขึ้นมาปุ๊บเราจะดูมวยเป็นพิเศษเลยเพราะขอให้มั่นใจเรา
ครับ
คือเขาก็เหนื่อยอยู่แล้วโปรโมเตอร์
ครับ
เฮ้ยขึ้นรายการให้แล้วทำไมไม่ดูแลนักมวยทำไมต้องให้ขี่รถล้มทำไมต้องไอ้นู้นนี่เจ็บตัวทำไมให้ป่วยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ของเราปุ๊บเนี่ยจะ strict ตรงนี้ไม่ให้โปรโมเตอร์เสียใจแน่นอน
อ่า
เพราะฉะนั้นโปรโมเตอร์สบายใจเราได้
เขาเรียกว่าอะไรยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม
ใช่
จากที่6ไปที่7
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับ ผมเอกชุมพร สุรพัฒน์จารุมณีนะครับ ใครที่ชื่นชอบมวยอยากลุ้นมวยผมฝากไว้ด้วย @tiger ตอง9นะครับ ไปที่ LINE แอดค้นหาเพื่อนนะครับ ใส่แอดไว้ข้างหน้า TIGER 999 @tiger ตอง9เรื่องของการเงินไม่ต้องห่วงผมการันตีเอง1,000,000%ครับ ทุกบาททุกสตางค์ของท่านเนี่ยจะไม่ให้ตกหล่นเลย ผมยังอยู่ในวงการมวยยังเป็นผู้สื่อข่าวสายมวยอยู่ ยังพากย์มวยจัดวิทยุเป็นพิธีกรอยู่ ผมมีตัวตน ถ้าใครกำลังหาเว็บที่มั่นใจ ที่เชื่อถือได้ คิดถึงผมนะครับ @tiger ตอง9ของเอกชุมพรนะครับหรือว่าใครที่มีเว็บอยู่แล้ว ทุกวันนี้เว็บเดียวไม่พอแล้วนะครับ ต้องเทียบกันหลาย ๆ เว็บเพื่อจะดูค่าน้ำ5 บาท 10 บาท ส่วนต่างเนี่ยถ้าเล่นไม้ละหลายหมื่นนะโอ้โห หักลบกลบหนี้นี่เยอะแยะมากมายเลยครับอ่ะผมฝากไว้แล้วกันของผมเนี่ยลองเข้าไปสอบถามดูก่อนนะครับ @tiger ตอง9เข้าไปแล้วบอกว่ามาจากเอกชุมพรนะครับมีครบเลยทั้งมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยก สมัครฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์อย่างน้อยที่สุดเนี่ยสมัครเข้าไปดูกระแส rate การเล่นเขาเล่นคู่ไหนกันคู่ไหน rate ผิด rate เพี้ยนกลิ่นไม่ดีสมัครฟรีครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ของผมเองการันตีการเงินล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าทุกบาททุกสตางค์ของท่านเนี่ยไม่มีตกหล่นเล่นกับผมสบายใจได้ การเงินมั่นคงบริการดี นี่คือเว็บมาตรฐานที่คุณคู่ควร @tiger ตอง9ขอบคุณและสวัสดีครับ